ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณสถานที่แห่งนี้ณต้นไม้ต้นพอกต้นนี้ไม่ว่าท่านเทพเทวดา และนางไม้ทั้งหลายที่ปกปักรักษา สถานที่แห่งนี้วันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาจากชลบุรี เดินทางมาสักการะท่านขอท่านจงมีเมตตา ให้โชคลาภแก่ข้าพเจ้า ด้วยธูปเสี่ยงทายนี้ด้วยเถิดสา
โชคดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ยืน
ป้าป้าจันนี่มีเส้นกับต้นโพกนะครับคุณผู้ชมนะครับไปดูเลขต้นโพก
โชคกันก็ได้เลยตกมาแล้วมันจะยิ่งตกเก้าเก้า
นะครับ พี่สุพล คน ถูกเลขทุกงวดนะ
คำว่าต้นโชคนี่ถามหน่อยเขามีความหมายมีความสำคัญกับในสถานที่ที่นี้อย่างไร เออค่ะ
ตรงนี้คุณแม่อยู่ในเรือแหละ
อ่ะแม่อยู่ในเรือ
อ่า
แม่หมายถึงคนที่สิ้นเสียชีวิตในเรือหรืออะไร
ผมแม่แม่ของ พระอาจารย์เอง
แม่ของอาจารย์ที่เพิ่งเสีย อ้าวแล้วทำไมจะ
คนที่อยู่ในเรือเขาไปหมดแล้วแต่แม่น่ะอยู่
อืม อืม
แต่ที่ที่สาวเนี่ยมันอยู่ที่เรืออย่างนี้
อ้าวก็แม่ไม่ได้ไปเสียชีวิตในเรือ คะ
อันนี้เลขรางวัลที่หนึ่งครับที่เอามาเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
โอ้ยต้องติดกันครับแท้
นี่ของหนูน้อยที่บอกว่าที่มันอยู่ในรถหาไม่เจอตอนมัวนั่ง
ป้าป้าสุคน
นั่งกดคาราโอเกะเขาร้อง
ป้าสุคนรักความ
เหรอ
ตลอด
อ๋อ
โอ้
ให้เตรียมตัวไงคะ
รักความสุข หรือว่าสิบสองล้านเลย
อ๋อ ไม่เป็นไร
นี่
จ้ะ
สุคน
เดี๋ยวนะขอเวลาสัก
ทุกคน
จ้ะส่วนมากก็จะเรียกป้าสายบุญเนาะ
ครู่
ป่าสายบุญ
โอเคใช่
สายบุญค่ะ
แต่โดนเขาทำบุญตลอดเลย
จ้ะป้าสายบุญสายบุญเนาะคณะสายบุญ
จะทำบุญตลอด
ส่วนใหญ่ที่แล้วนะคะเขาเขาตั้งกันเองเนาะ
เอาไม่เอาเหรอ
จ้ะ
เขาเรียกป้าสายบุญเพราะวันนั้น
อ่ะ
ที่บังเอิญที่ป้าป้ามา
ลองแกะแกะให้หน่อยจ้ะ
ได้จุด
แกะดีมากเลย
ธูปหลวงปู่สวง
แกะเอาอันหนึ่ง
แล้วได้ไปรับ ได้รับรางวัล
เอาอันที่สั้นโกยก็ได้
นะเอามาให้หนูก่อน
เดี๋ยวเอาให้
พี่จงลากก็รางวัลที่เท่าไหร่นะงวดก่อน
วันที่มาครั้งนั้นวันที่ห้าค่ะ
เรียกเอาครับเอาไหนครับ
ได้รางวัลที่ห้าบอกงวดก่อน
ช่วย
อ๋อเลขที่ออกเลขที่ตกอ่ะลงล่าง
ล่างลงล่าง เลขล่าง
เอาไหนเนาะ
เลขล่างอ๋อเอาเลขล่าง
อ๋อ เอานี้แล้วเนาะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
จ้ะ เอาเลขนี้ฮะ
ฉันจะให้เขาเอาอันนี้
ไอ้
อันนี้คืออะไรเอ่ย
นะครับ
อ่าคือไม้ต้นโพค่ะป้า
ได้ได้พี่ได้
กิ่งไม้ต้นพอก
จ้ะ
ค่ะที่ตกมาให้โชคหลายๆงวดมาแล้วค่ะ
อืม มีตัวเลขไหมเดี๋ยวขอพินิจพิจารณา
กิ่งต้นนี้แหละค่ะ
จะพิจารณาได้แล้วก็บอกด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาอธิษฐานกัน
จ้ะ
อาจารย์ตรงนี้ใช้ธูปกี่ดอก
เก้าดอก
เก้าดอกมีความหมายมาจากอะไร
เทพธมนจ้ะ
เทพข้างบน
จ้ะ
นะฮะ ให้เดี๋ยวจุดให้หนูชุดนะ
ชลบุรีก็เอาคิดก็ก็เรียกเอาคิด เราสิบสองล้านอีกสี่ห้าใบเด้อประมาณเด้อ
สาธุสาธุ
โอ้คนลุก
สาธุคนลุกเลย
อาธูปไหมหนูอธิษฐานชุดหนึ่งค่ะป้าป้าจัน
จุดธูป
ส่งธูปไหมหนูก็ได้ธูปเปล่าเดี๋ยวหนูจุดเอง
จุด เก้าดอกจ้ะ
รอรอรอ
นับไม่ครบพอดีนะเดี๋ยวเลขเคลื่อน ครบเก้าดอกพอดีนะ
หยิบหยิบธูปมาหนูไม่เสี่ยงทายหยิบ หนูให้เป็นครูบาอาจารย์สถานที่
จ้ะ
ถูกไหมคะ โอเคเก้า เลขเก้าเป็นเลขมงคลสำหรับเดือนตุลาคม
ชอบมากเลขเก้าใช่ไหม
วันนี้มาหยิบธูปครั้งแรกสถานที่แรกคือเป็นธูปเก้าดอก
จ้ะ
นะ
ถ้าวิ่งในวิ่งเก้าใช่ไหมพี่สุคน
ก็เหนื่อยหน่อยอ่ะ
เหนื่อยหน่อย โอ้
ไม่ว่านะเดี๋ยวเราจะขอ
ตอนนั้นที่ส่งปฏิทินให้เขาก็ไปแบ่งให้เขานั่นแหละ
เทวดาฟ้าเอ่อนางไม้เทวดาสถานที่ตรงนี้นะคะ
จ้ะ
เจอกันก็ทีเนาะ
คำอธิษฐาน
เขาบอกว่าให้เขาเอาเอง
อืม
เราจะบอกว่าขอเอง
ที่
เหรอ
ที่บอกที่
เหรอ
ขอเอาเอง
ต้องเอาของดีให้พี่ได้ไหม
ถ้าจำเสียงได้เนาะ จ้า
ลาถูมาตลอดเลย
จ้า
ถ้าตรงใจหนูอ่ะ
จ้า
หนูบอกว่าหนูจะเป็นผู้ขอ
จ้า
เขาจะมีเมตตา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณสถานที่แห่งนี้ณต้นไม้ต้นพอกต้นนี้ไม่ว่าท่านเทพเทวดา และนางไม้ทั้งหลายที่ปกปักรักษา สถานที่แห่งนี้วันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาจากชลบุรี เดินทางมาสักการะท่านขอท่านจงมีเมตตา ให้โชคลาภแก่ข้าพเจ้า ด้วยธูปเสี่ยงทายนี้ด้วยเถิดสา
ครับ โอ้ โชคดีนะครับสิบสองล้านนะครับจุดธูป
นะค่ะ
ขออธิษฐานแล้วก็จุดธูปเสียงทายด้วย
เดี๋ยวกันนะคะ
มีเซนนะครับ
นะคะ
ของ เอ้ยของ
มามันจะ ดูประตู
อืม
ว่าจะรอทุกอันหมดทุก
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ นู่นเดี๋ยวไปจุด อันนี้อันนี้ก็ดู
อันนี้ตั้งใจรวมใจกันหมดทุกคนนะ
ประตูเขา อืม เขาใช่ให้ให้ประตูเขาเป็นผู้
มา
เป็นประธาน เป็นป้าสายบุญนำบุญ
ในการ เป็นป้าสายบุญเป็นประธาน
โชคลาภให้พวกเรา
โชคลาภ
นี้
ครับ
หากว่า ท่านมีเมตตา ขอโปรดเมตตาประทาน เลขในธูปนี้ให้ลูกได้รับ โชคลาภก้อนใหญ่ๆลูกได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ๆลูกจะนำสิ่งของต่างๆมาร่วมถวายให้แก่สถานที่แห่งนี้เจ้าค่ะสา
ครับเรารุ่นนะครับธูปเสียงทายว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใจแล้วก็อธิษฐานจิต นะครับคุณผู้ชม
เลขแปดไม่เคยมาล่างเลยแนะนำด้วยหลักสิบ นะเอ่อท่าน นางไม้ทั้งหลายหรือสถานที่ปกปักรักษาตรงนี้ขณะนี้ ให้เห็นแล้วว่ามีเลขแปดมาแล้วหนึ่งตัวเลขต่อไปนั้น แล้วแต่ท่านจะเมตตาให้ลูกได้เห็นชัดๆ
เลขแปดมาแล้วนะครับ แปดมาแล้วแปด ครับรอลุ้นเลขด้วยกันครับคุณผู้ชมนะครับต้นโพ รอรอลุ้นเลขด้วยกันนะครับเลขแปดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเลขแปดมาแล้ว อะไรตามอีกนะรอรอดูนะครับ
ไม่มี
ชัด
ไม่มีหรอก
มีมีสาม
ไม่มี
สองตัวให้สองตัวเอง
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผม
เดี๋ยวรอ
ก็ให้สองตัว
ธูปไหม้หมดนะครับเราไปดูอีกที
น่าจะมีอยู่นะ
มีอีกป่ะ
ไม่มีธูปมันจะต้องหมดแค่นี้
หมดแล้วไม่หมดแล้วไม่หมดดอกแล้ว
หมด หมด หมายถึงหมดเขต
ยังไม่หมดทีเดียว
หมดเขตการการที่จะเกิดเลข
อืม
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า
มีอีกไหม
มีไหม
อืมมัน
แอดฟิว
จะมีก็ต้องเดี๋ยวรอดูไปด้วยกันครับ
รอดูนะครับแปดหนึ่งสี่หรือเปล่า
ถ้ามองครั้งแรกว่าเลขแปดเมื่อใช้กล้องเมื่อกล้องถ่ายลงไปมันเป็นเลขเก้า
เหมือนเก้า เหมือนเก้า
เลขเก้า
โอ
เป็นเก้าไม่ใช่แป้ด
เก้า
ค่ะค่ะ
ไม่น่าจะใช่แปด
เป็น
ค่ะค่ะนะ
นะ
เก้าจริงด้วยนะ
ค่ะค่ะนะเนี่ยพอกล้อง
อืม
เป็นเก้าเนาะ
ถ่าย ค่ะเป็นเก้า หนึ่งชัด ตัวที่ต่อมาก็น่าจะเป็นหนึ่งอีก
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งใช่
เก้าหนึ่ง
หมดแล้ว
ตัวที่สามก็น่าจะเป็นหนึ่ง
ตัวที่สามก็น่าจะเป็นหนึ่ง
ค่ะเราช่วยกันลุ้นเนาะ
แต่ทำไมหนึ่งยาวมากเลยเนาะแปลกมาก
จ้ะ
อืม
น่าจะเป็นหนึ่ง น่าจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนะ
หน้าเก้าหนึ่งหนึ่งที่ ที่แรกก็จะให้แค่สองตัวนะ
เก้า เก้ามากกว่าค่ะ
เก้าเนาะ
เก้ามากกว่าไม่ไม่ใช่แปดแล้วเนาะ
ค่ะตัวล่างก็เป็นหนึ่งหนึ่งเอ้ยเป็นหนึ่งแน่เลย
เป็นหนึ่งเหมือนกันตัวที่สาม
ค่ะ
ชัดเลยเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งนะนะ
ยังยังไม่สุดค่ะ
แต่หนึ่งหนึ่งนะเนาะ
หนึ่งแน่นอนคิดว่า
เก้า
หนึ่งแน่นอน
หนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเอ้า
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อืมก็ตาป้าก็ว่าเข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 าคือเลขเก้า หนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเนาะ ป้าสุคนว่าเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับอ่ะ ที่เคยมีประสบการณ์ด้านจุดธูปเสี่ยงทาย บอกเลยว่าเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขแนวทาง ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ป้าจะ
เราเห็นเป็นแปดใช่ไหมครับ
อ่าถ้ามองแบบเริ่มออกมา คิดว่าแปด
ครับที่แรกเป็นแปดเนาะที่เรามองเห็นที่แรกเป็นแปดเนาะ
เนาะ อ่าค่ะแต่ว่าเมื่อเราเมื่อธูปเรียงลงมาจนครบ
ทีนี้ ครับ
ป้าดูด้วยแบบด้วยโทรศัพท์เนี่ย เป็นการชัดก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะ
เป็นเก้าเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ชัดๆเลยเนาะ
อือฮึ
เก้านะครับเป็นเก้า
เนาะชัดไหม
เก้าหนึ่งไม่ใช่เป็นหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะครับผม
อืมคุณว่าชัดไหมล่ะ
เนาะ ชัดมากนะครับ
อืมก็เนาะค่ะค่ะ อ่าเดี๋ยวเราก็ดูกันเนาะค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ก็อย่างนี้ก็แล้วแต่เราจะมีใจไป
หกหนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
นำโชคให้เราไปหยิบเลขใด
โอ้เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอีกเนาะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปส่ง
ถูกไหมฮะเนี่ยถ้าเป็น
นะครับคุณป้าครับ
นี่ถ้าเป็นการถ่ายภาพเนี่ยป้าว่ามันเขาจะเป็นเลขเก้ามากกว่าเก้าเก้าชัด
เลข ที่แรกเรา
แม่นบอก
ๆเนาะ
โอ้นี่โอ้ใช่ใช่
นะค่ะค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเก้าก็ได้แปดก็ได้เนาะคุณป้าเนาะเพราะว่าเพราะว่าตัดขาดอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
ก็ถือว่า ถ้าแปดเขาต้องติดกัน
อืม
อืมนี่ครับถ้าอยู่ในมุมกล้องนี่จะเป็นเก้าเลยเห็นไหม
นี่มันเหมือน ค่ะใช่ไหมค่ะค่ะเนาะ
เป็นเก้าเลยเนาะ
ก็อย่างที่บอกนะ มันก็มีแบบว่าถ้าพูดถึงตามตำรา
ครับ
เลขแปด นะเลขแปดงวดเนี้ย
ครับ
เอ่อปีเนี้ยนะคะเลขแปดข้างล่างปีเนี้ยนะหลักสิบเนี่ยเลขแปดเขายังไม่มา
ครับ อืม
ใช่ไหม
มาน้อยมากเลย
แต่ว่าถ้า เหมือนกับศึกษามาข้อข้อมูลบางท่านเขาบอกว่าเลขแปดหลักสิบยังไม่มาอีก
ครับ
เนาะถ้าจะจะไปเป็นแปดตัวหลังเขาว่างั้นนะแต่ถ้าถามว่าวันนี้ป้ามาจุดธูปอธิษฐานตรงเนี้ย
งวดนี้บ่
ก็คงไปปักใจว่าเก้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
ถ้าเราตัดเก้าออกไปเหมือนเป็นลางบะเรือนก็ซื้อหนึ่งหนึ่งเป็นเลขเบิ้ลแล้วก็แล้วกัน
อืม
เนาะ
สรุป
ค่ะ
อ๋อ
ตรงที่ต้น
คิดเองตีเอง
ที่ต้นพอกนี่คุณป้าชอบก็คือเก้าหนึ่งหนึ่ง
ถูกต้องถ้าสามตัวเก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับถ้าสองตัวให้เป็นเลขหาบเนาะ
อืม
เลขหาบ
เลขหาบเลขหาบเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
เอ่องวดที่แล้วนะคะ นะฮะงวดที่แล้วป้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยป้าซื้อหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่ง
ครับ
เหตุที่ป้าซื้อตัวหนึ่งเก้าและเก้าหนึ่งนะเพราะว่าป้าจุดธูปที่บ้านอธิษฐาน
ครับ
ก็จะถูกกันมา
อืม
โดยตลอดหลังจากที่มาหลวงปู่
ครับ
ป้าได้รับภาพหลวงปู่ไป
ครับ
ค่ะ ป้าก็ไปจุดธูปอธิษฐานที่บ้าน
ครับ
นะคะ ค่ะป้าก็ไปจุดธูปที่แล้วจะได้เลขนี้
โอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวกันเลย
เก้ากับหนึ่งตัวเดียวกันอืม
นี่ค่ะ นะ
ข้างบนข้างบนนั้นรูปของคน
นี่ค่ะนี่คือ หลายคนลูกหลานนำไปซื้อ เขาถูกคำว่าเก้าศูนย์
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับผมเก้า
นะ
อืม
ศูนย์งวดงวดที่ผ่านมาใช่ไหมคุณยายอ๋อ
คือคือ ถูกต้องค่ะ ธนาคารนี่คืองวดที่ผ่านมา
อืม
ครับขอนิ่งๆหน่อยครับผม
อ่าค่ะนะค่ะ
อ๋อนี่คืองวดที่ผ่านมาที่จุด
เอ่องวดที่ผ่านมา
ครับ
ที่ออกไปที่แล้ว
ครับ
เนาะ
ครับอ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็คือป้าไปจุดธูป อธิษฐานกับภาพแล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่สวง
ค่ะ
นะคะที่บ้านที่ได้รับไป
ค่ะ
นะฮะที่รับไปบูชานะคะอ่ะแป๊บนึง นะงวดก่อน ขออนุญาตนะ
งวดก่อนของงวดเก้าศูนย์เนี่ยงวดก่อนอีก
งวดก่อน
เจ็ดห้าโอ
ค่ะ
้
ค่ะ
เต็มเต็มเลยเอา
สาธุสาธุแสดงว่าคุณป้าที่ถูกมา
ทุกงวดเลย
ตลอด
ทุกงวดตลอด
ทุกงวดเลย
ถูกทุกงวด
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าถูกถูกตลอดไม่ไม่ได้โกหก
ค่ะ
ครับ
นะจาก
แอดมินจะรู้นะฟ้าเนาะ
เอ่อค่านี้ก็ส่งให้เขาเขาเขาดูไอ
ประจำ
แอดมานีนะคะ
แอดมินี ครับ
ค่ะ
ให้เขาดูนี่ค่ะคืออันก่อนนะคะ
อืม
นะฮะค่ะแล้วก็ถามว่าที่ป้ามาที่หลวงปู่เมื่อเดือนเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ป้าจุดธูปได้ที่คุณมาถ่ายกันป้าได้ตัวนี้
ครับ
ค่ะ
น่ะ
ช่วงออกห้าศูนย์น่ะ
คนออกสิบสองล้านอ่ะ
ป้าไปซื้อ ได้ถูกเป็นสามตัวท้ายสามห้าห้า
อ๋ออ๋อ
อ๋อก็น่าจะถูกเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกถูก
จ้ะ
นะ
ตลอด
อืมถูกมาตลอดด้วย
ค่ะค่ะ ก็ไปออกมาอย่างนี้นะ
อืม
ครับคุณป้าครับขอถามแป๊บหนึ่งครับตอนตอนที่คุณป้าถูกสิบสองล้านนี้ถูกประมาณกี่ปีแล้วครับตั้งแต่ที่
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อก็เมื่อวันที่สิบหกมีนาคมปีนี้เองค่ะ
ปีนี้เองอ่ะ
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่ ที่ถูกสิบสองล้านวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือปีนี้
ใช่ใช่เลยที่หลวงปู่นุที่หลวงปู่สวง
โอ
ความรักคุ้ณถาม
ที่กระท่อมราชสังขารของหลวงปู่
เออที่กระท่อมละสังขาร
นี่ก็ที่
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะ
โอ้สิบสองล้านเลยไปซื้อที่ไหนครับฉลากใบนั้นนะครับซื้อที่ฉลาก
ค่ะ ค่ะ เอ่อที่ ที่นู่นแหละค่ะแหลมฉบัง
เอาไหมครับ
นี่คือสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
โอ้ยัง
สิบ
ยัง
อยู่เลย
สองล้าน
อยู่ยังอยู่
โอ้นี่ถ่ายไปแล้วแต่ไปแต่ไปขึ้นแล้วเนาะ
อ่าโอ้
ครับผม
ขึ้นแล้ว
ป้าป้า เรียนตรงนะหนูป้าซื้อลอตเตอรี่ป้าถูกเนี่ยป้าถ่ายเอกสารเก็บไว้เป็นปึก ป้า
อืม
อืม
จะถูก และบันทึกไปเลยว่าป้าซื้อที่ไหน
ค่ะ
อืมนี่คืองวดรางวัลที่หนึ่งที่คุณป้าถูก
เนาะค่ะ ค่ะค่ะค่ะแล้วนี่ก็คือ
ค่ะ
ค่ะวันที่ก่อนป้าจะไปขึ้นเงินสิบสองล้าน
โอ
โอ
อืม้
้
นี่ครับหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับผมนะครับคุณป้าสิบสองล้านนะครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ นะนี่ค่ะ ใช่เลยค่ะเนาะค่ะค่ะ
นะครับแล้วมาขออยู่ที่
จ้ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่วัดนี้ได้เก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
มัน
แต่ที่นี่วันนี้
จ้ะ มัน
ที่นี่วันนี้เก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเอาจ้ะ
ที่วัด ที่นี่ อ่าค่ะเห็นนะฮะป้าไปที่กองสลาก
นี่หลักฐานนะครับผมนี่คือยืนยันนะครับ
เอ้ยนี่หลักฐานกองฉลากก็ไป
สนามบินน้ำโออยู่ที่ไหนนี่
อ่า ตรงไหนนะ
ค่ะ
โอ้นนทบุรีเนาะ
นนทบุรี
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 ใช่ไหม
ครับผม
เมื่อไหร่หนูจะได้ไปแบบนี้เนาะ
ไป เรียนให้กับเพื่อนๆในที่ดู ยูทูบ ของทุกคนทุกช่องทราบเนาะ
ครับ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งเราต้องไปขึ้นเงินที่กองสลาก
โอ้
เท่านั้น
อ๋อเท่านั้นอืม
เท่านั้นนะคะฝานะฝานะค่ะ
อืม ครับผม
ครับ
อ่านี่คือการที่ว่าป้าบอกว่าไปที่กองสลากนะค่ะ
ครับผม
ค่ะส่วน เช็คที่ป้าได้
ไอ้เอ้ยมีเช็คด้วยครับ
โอ้
อ่าสิบ
ผม
สิบเอ็ดล้านเหลือสิบเอ็ดล้าน
โอ้ หักภาษีแล้ว
อืมอ๋อ
ค่ะภาษีแล้ว
อืมค่ะภาษีแล้ว
ภาษีไปเก้าหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
นะคะก็ห้าสิบตังค์ร้อยบาทป่ะเพื่อนเพื่อนคอยแล้วโชคดีเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดหลวงปู่อีกนะ
ไป ไปจ้ะเดี๋ยวไปรอกันไปด้วยกันครับ สวงครับว่า
ครับผมตามไปครับผม